หนูยอมตอนนั้นหนูเหรียญห้าเออพูดไว้เหรียญพูดไว้เอาเหรียญบาทโยนเข้าไปเงียบกิ๊บเลย
ให้พรไม่ได้เล่นได้ พระบอก
ไม่ยอมให้พรหรอก
ขาดทุน
น้องเฟส เก่งหน่อยเก่งหน่อยเก่งหน่อย
เก่งกันเวท นี่ตัวเสือก
เก่ง
เก่งยัง
เก่งเลย เก่ง เอ้ย
เฮ้ย
เก่งนะ
เก่งก่อนเร็วเก่ง นี่
เก่งยังเก่งยัง
ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไร นี่ตัวอะไร
น้องน้องเฟสครับเก่งยัง เก่ง
เก่งเก่ง
อือ
เก่งไทยมันเลย เก่งไทยมัน เก่งมันเลย เก่งนี่
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมองอะไรวะ น้องเฟสครับ เฟสครับ
จุ๊บบอมเก่งจุ๊บ
เฟสเก่งเร็วเฟสเฟสเก่งก่อนเก่งให้อาก่อน
เฮ้ย
ทำไม จะให้อุ้มอีก
ดู
เอาอะไร